ชีวิต influ ที่ต้องทำงานทำกิจกรรมได้ทุกที่หูฟังเลยกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยอะนี่คือหูฟังที่เมย์เพิ่งได้มาใหม่ Panasonic Technics EAHAZ 100 หูฟังขนาดจิ๋วที่ตัดเสียงรบกวนได้ดีมากใส่ออกกำลังกาย หรือจะประชุมกลางที่เสียงดังๆ ก็ยังคุยรู้เรื่องชัดเจนทั้งสองฝ่าย เพราะเขามี Voice Focus AI ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ อารมณ์ใส่หูฟังรุ่นนี้ประชุมงานที่ไหนก็ได้ยินเสียงชัดแจ๋วทั้งสองฝ่ายแน่นอนไม่มีสะดุดจะเสียงรบกวนเยอะแค่ไหนประชุมเสียงก็ยังชัดแถมรุ่นนี้ใส่ดีไม่มีหลุดใส่ออกกำลังกายหรือจะวิ่งยาวๆก็ได้ เพราะเขากันน้ำ IPX4 ไม่ต้องกลัวเรื่องฝนหรือเหงื่อเลย ชาร์จหนึ่งทีใช้ได้ยาวๆ 10 ชั่วโมงขึ้น แถมตัวเคสชาร์จสำรองได้อีก 28 ชั่วโมง ดีไซน์สวย earbud ใส่แล้วอยู่ในจุดที่สบายหูไม่อึดอัดแถมยังได้รางวัล In Ear Headphone Category จาก ASA Award มาด้วยนะ เมย์ชอบที่พกพาง่ายไม่เปลืองพื้นที่กระเป๋าด้วยนะ หยิบใช้เมื่อไหร่ก็สะดวก เชื่อมต่อไว สามารถเชื่อมต่อได้ 3 อุปกรณ์พร้อมกันด้วย คุณภาพจริงใช้แล้วรู้เรื่อง นวัตกรรมขั้นสูงจากญี่ปุ่น ใครสนใจอย่าลืมไปสมัครซื้อสินค้าผ่าน Panasonic Official Store สมัครง่ายส่งฟรีทั้งเว็บไม่มีขั้นต่ำ มีสะสมแต้มเป็นส่วนลดสมัครแล้วใช้ส่วนลดได้ทันที เมย์แปะลิงก์ไว้ให้แล้ว อย่าลืมไปสมัครสมาชิกแล้วกดซื้อผ่าน Panasonic Official Store กันนะคะ ใครที่เห็นคลิปจากช่องเมย์อย่าลืมเอาโค้ดลด MAYNESSA 100 ไปใส่เพื่อลดเพิ่มอีก 100 ได้เลยค่ะ และสมาชิกใหม่กดใช้คะแนนสะสมในหน้าเลือกวิธีการชำระเงิน ก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 100 บาท โปรโมชั่นดีๆ กับส่วนลดพิเศษแบบนี้มีให้เช็คได้ทุกเดือน เข้าไปดูได้ที่ Panasonic Official Store www.panasonic.com/th กันนะ